รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Chefปรุงยาค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กันที่สวนป่าบ้านห้วยยางเหนืออำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ และก็อยู่กับนะคะคุณลุงเอี่ยมค่ะ ปราชญ์สมุนไพรของชุมชนนั่นเองค่ะ สวัสดีลุงเอี่ยมค่ะ
ดีครับ
ค่ะ วันนี้ลุงเอี่ยมพาบุ้งและคุณผู้ชมมาพบกับสมุนไพรอะไรคะ
มะเกลือนะครับ
มะเกลือ โอ้โหต้นสูงใหญ่เลย
โอ้ ครับ
ค่ะ ตัวมะเกลือมีสรรพคุณอะไรบ้างคะ
ก็แก้ลมแก้อาเจียนนะครับ แล้วก็เป็นยาถ่ายพยาธินะครับ มากมายนะครับ ที่สรรพคุณของเขามีนะครับ เปลือกอย่างหนึ่ง ใบอย่างหนึ่ง รากอย่างหนึ่ง แก่นอย่างหนึ่ง
อ๋อ ก็คือรักษา
มีทั้งเปรี้ยวหวานมันเค็มไง
ได้หลากหลายเลยเอ่อ
อ่า ใช่
สรรพคุณสมุนไพร คือโดยปกติเนี่ยจะเน้นเป็นจุดไหนมากที่คนเขาจะเอาไปใช้กันนะคะ
ก็เปลือกครับ
อ๋อ คือตรงนี้เลย
ใช่ เปลือกนี่ก็คือเอามาสมัยสมัยก่อนคือถ้าทำกับแช่ขาดไม่ได้คือเปลือกมะเกลือ
อ๋อ
อืม
เอามาเป็นการเป็นแช่ข้าวหมักอย่างนี้
ข้าวแช่ ข้าวหมากก็ได้ ข้าวแช่ก็ได้
ค่ะ
ต้มเหล้าก็ได้
อ๋
อ่า ก็เลยมันได้หลายๆอย่างคนสมัยก่อนก็คือ
อ
ก็คือถ้ามีมะเกลือที่ไหนก็คือว่าต้นน่ะ โดยมากจะเหลือแต่แก่น เพราะเปลือกมีก็จะถากไปเอาไปย้อมแห่บ้าง
อื
เอาไปใส่ให้กับแช่บ้าง
ม ค่ะ
มันได้หลากหลาย
แล้วต้นมะเกลือเขามีลูกไหมคะ
มีครับ
ลูกเขาเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ
ก็เอาไปยาเป็นยาถ่ายพยาธิ
อ๋อ
ทั้งคนและสัตว์
ค่ะ แล้วใบอะค่ะคุณลุงนำไปทำอะไรได้บ้าง
ใบนี้ก็เอามาต้มแก้โรคดีซ่าน แล้วก็เอามาต้มแบบว่าหญิงหลังคลอดนี่ก็คือ
อ๋อ
นั่นได้
ค่ะ คือช่วยเรื่องปรับมดลูกอย่างนี้
เลือดเลือด
อ๋อ เป็นเรื่องของเลือด ค่ะ คุณลุงแล้วต้นมะเกลืออะค่ะ เรียกว่าเป็นไม้ยืนต้นที่อายุยืนยาวประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ก็อยู่ได้เป็นร้อยๆปี
ค่ะ วันนี้เรียกว่าได้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของต้นมะเกลือแบบจัดเต็มเลยนะคะ ขอบคุณลุงเอี่ยมมากๆเลยค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยกัน ในครั้งหน้าค่ะ คุณผู้ชม มุ้งจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับสวนสมุนไพรของลุงเอี่ยมนะคะ ว่าจะมีอะไรมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมกันนั่นเองค่ะ แล้วพบกันในครั้งหน้ากับรายการ Chefปรุงยา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สี่สิบห้า ปี ปตท จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต
อมรินทร์ทีวี